พระโอวาท เยว่ฮุ่ยผูซ่าเมตตา คุณวิเศษหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ ญาณทวารไม่อาจใช้วาจาบอกกล่าว เป็นสถานที่ไม่อาจคาดเดาได้ ญาณทวารนี้เมื่อขยายออกจะครอบคลุมทั่วจักรวาล ปกแผ่ทั่วโลกธาตุ กว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ยามหดตัวซ่อนเร้นในที่ลึกลับแยบยลยากพบเจอ เล็กจนมองไม่เห็น บุคคลผู้สามารถรู้แจ้งดังนี้กล่าว สามารถเห็นสัจธรรมแท้ซ่อนอยู่ในจักษุ หนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์คือ สิ่งนี้คือญาณทวาร ใหญ่ได้เล็กได้ ผสมกลมกลืนเข้ากับทุกสรรพสิ่ง รวมทั้งความว่างแท้กับความมีที่แยบยล เดิมคือเหล่าพุทธะทั้งสามภพภูมิร่วมกายเดียวกับเวไนย เพียงเพราะเวไนยลุ่มหลงไม่รู้ตื่น ฉะนั้นจึงต้องให้พระวิสุทธิอาจารย์ประทานหนึ่งจุดชี้ แต่ไม่อาจยึดมั่นในจุดชี้ดังกล่าว และลืมคนจริงปรากฏให้เห็นประจักษ์ บุคคลที่พระวิสุทธิอาจารย์ได้ประทานจุดชี้ สถานที่ประทาน จุดชี้นี้ มิใช่ให้ยึดติดในรูปลักษณ์หรือมีรูปลักษณ์สถิตอยู่ แม้อนุตตรธรรมปราศจากรูปลักษณ์ทั้งปวง แต่สามารถควบคุมทุกสรรพสิ่ง ในจักรวาลให้โคจรอย่างมีระบบระเบียบ ด้วยเหตุนี้จึงไม่ควรยึดติดกับรูปลักษณ์ ไม่ใช้รูปลักษณ์ ไม่ห่างรูปลักษณ์เป็นการยืนยันวาจาดังกล่าว สถานที่เจิมจุดของพระวิสุทธิอาจารย์ อยู่ระหว่างกลางต้นกำเนิดยิ่งใหญ่ในใต้หล้า จิตเดิมแท้ของมนุษย์เรา พระบรรพจารย์รุ่นที่6กล่าวมิรู้จิตเดิม ฝึกทำไร้ประโยชน์ หากสามารถตอบรับจุดที่พระวิสุทธิอาจารย์เปิดเจิม รู้ไตรรัตน์กระจ่างแจ้งถึงแก่น รู้จิตเดิมตนเห็นญาณเห็นธรรมญาณตน พุทธะกับเวไนยย่อมปราศจากความแตกต่าง ด้วยเหตุนี้จึงกล่าวว่าเป็นวิถีธรรมสูงส่งเหนือใดๆ ญาณทวารแห่งอนุตตรธรรมนี้ นับตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ไม่เคยเกิดไม่เคยดับ ไร้รูปลักษณ์ไร้สี ไม่จัดว่ามีหรือไร้ปราศจากใหม่เก่า ไม่มียาวสั้นไม่มีใหญ่เล็ก ไร้ขีดจำกัด ไร้ขอบเขต ลึกไม่อาจหยั่งถึง ผู้รู้ตื่นกระจ่างแจ้งตลอดไป แยกแยะวิเคราะห์ตลอดไป เน้นคำกล่าวเรื่องญาณทวาร เน้นคำกล่าวเรื่องทศภูมิ พุทธะผู้รู้แจ้งชี้แนะ ผู้รับสามารถเข้าห้องบรรพจารย์ กระจ่างแจ้งทั้งสองด้าน ได้รับญาณจากพระบรรพจารย์ ได้พบโฉมหน้าดั้งเดิม และล่วงพ้นจากการเกิดตายค่ะ